หยุดกินห้าอย่างนี้กรดไหลย้อนดีขึ้นได้แน่ อย่างแรกนะ จะเป็นพวกของทอดของมัน อาจทำให้กระเพาะย่อยช้าลง และไปเพิ่มแรงดันในกระเพาะดันกรดขึ้นมาง่ายขึ้น อย่างที่สองอาหารรสเผ็ดจัด เพราะไปกระตุ้นให้กรดออกมามากขึ้นทำให้มีอาการจุกคอ แสบอกทันที อย่างที่สามเครื่องดื่มคาเฟอีน หรือน้ำอัดลม เพราะคาเฟอีนทำให้หูรูดหลอดอาหารเราคลายตัวได้ง่าย ส่วนน้ำอัดลมมีแก๊สเยอะทำให้ไปเพิ่มความดันในกระเพาะได้ อย่างที่สี่ของหวานหรือช็อกโกแลตแบบเข้มข้น เพราะมีคาเฟอีน ไขมันทำให้กรดไหลย้อนกำเริบได้บ่อยมากๆ อย่างที่ห้าผลไม้เปรี้ยวจัดหรือมะเขือเทศ เพราะเป็นกรดตามธรรมชาติทำให้เรามีอาการแสบท้องจุกอกกันได้ง่าย แล้วตอนนี้พี่ๆเองมีอาการเป็นยังไงกันอยู่บ้าง ไหนลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน แล้วเดี๋ยวบิ๊กแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ